ถ้าเจอกันครั้งหน้าก็คงต้องเป็นชาติหน้าแล้วล่ะ
ป้าคะ
ป้าเจ้าหอแม่หิวเงินมาจากไหนวะขี้เหนียวชิบเป่งเลย
เออแพงไม่ไหวเลยอะ
โอเค
เงินเดือนไม่พอเนี่ย
เธอใช่ป่ะที่ติดต่อเรื่องห้องไว้อะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตามมา ห้องนี้แหละห้องเธอ
โอ้ป้าทำไมห้องมันรกเงี้ย เหม็นด้วย
จะอยู่หรือไม่อยู่ ค่าเช่าถูกซะขนาดเนี้ย ถ้าเธอไม่เอาคนอื่นเขาก็เอาอยู่ดี
ก็ได้ค่ะอ่ะ
แค่เนี้ย นี่ใครอนุญาตให้เธอใช้หม้อทอด ถ้าจะใช้ครั้งละ100รวมทั้งอุปกรณ์อื่นๆด้วยถ้าจะใช้ครั้งละ50ไม่มีของฟรีเว้ย
นี่ป้า ป้าจะหน้าเงินเกินไปปะเนี่ย
ไม่รู้จ่ายมาเลย100แค่เนี้ย
ป้าทำไมน้ำมันไม่ไหลอ่ะ
ฉันปิดเองแหละสระผมแค่เนี้ยใช้น้ำโคตรเปลืองเลย
ป้าก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าน้ำเราจะจ่ายกันคนละครึ่ง
ฉันไม่สนจันทร์พุธศุกร์ฉันจะปิดน้ำส่วนวันอื่นๆน่ะฉันอนุญาตให้ใช้ตามปกติ
นี่ป้าจะขี้เหนียวเกินไปแล้วนะได้
ใครอนุญาตให้เธอใช้แอร์มันเปลืองไฟเปลืองเงินไม่รู้เหรอ
โหป้าอากาศกรุงเทพร้อนขนาดนี้ถ้าหนูไม่เปิดแอร์หนูก็ร้อนตายพอดีอะ
ไม่รู้อ่ะถ้าอยากจะใช้จ่ายมาเลยวันละ200
อะไรแล้วก็เงินเงินเงินเห็นอะไรก็เป็นเงินไปหมดในสายตาป้า ไม่แปลกใจหรอกที่ต้องอยู่คนเดียวแบบเนี้ยแม้แต่ลูกหลานป้าเองก็ไม่กลับมาดูแลหนูก็จะไม่อยู่กับป้าแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย น้องเขาโดนป้าบีบอกอีกแล้วว่ะเฮ้ยมึงแต่กูก็สงสารป้าเขาเหมือนกันนะเว้ย แกตัวคนเดียวอ่ะลูกหลานแกก็ทิ้งไปอยู่ต่างประเทศ แล้วตัวเวรแต่กรรมเหอะ เออช่างเหอะ
อ้าวไหนว่าเธอจะไปแล้วไงกลับมาทำไมอ่ะ
ก็ หนูจ่ายค่าเช่าห้องไปแล้วอะ หนูก็ต้องอยู่ต่อให้ครบเดือนดิ
หลังจากวันนั้น เราก็ค่อยๆเป็นเพื่อนต่างวัยที่ขาดกันไม่ได้
เธอกินอะไรของเธอเนี่ยกินอย่างกับขี้แน่
เอ้ายำไส้กรอกสูตรพระบิดาไงป้า หอมมากเลยป้าปะป้าหนูป้อนเร็ว
ไม่เอาไม่เอาไปไกลไม่เอาไปไกลไปไกลเลยไปไม่เอาเหม็นอย่างกับขี้
อร่อยปะ อร่อยนะป้า
ไม่เอาอะ
ป้า ทำไมมานอนตรงเนี้ย
พอดีว่าเมื่อเย็นเนี่ยฉันทำกับข้าวเยอะไปหน่อย ก็จะทิ้งก็เสียดาย
หนูไม่มีตังค์จ่ายป้าแล้วนะ
แม่ฉันก็ไม่ได้จะเอาเงินจากหนูซะหน่อย
ค่อยโล่งใจหน่อย
หนูว่าเป็นผู้หญิงทีหลังอะอย่ากลับบ้านให้มันมืดๆค่ำๆนักนะ มันจะไม่ปลอดภัย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูก็กินไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวป้าขอตัวไปนอนก่อน
ค่ะ เดินขึ้นห้องดีๆนะป้า
จ้า ตายละนี่แกเอาแมวจรมาจากไหนเนี่ยเอาไปทิ้งเลย
ป้าจะทำอะไร หนูอุตส่าห์เก็บมาเลี้ยงนะ
ไม่เอาถ้าเกิดมันขี้มันเยี่ยวขึ้นมาใครจะมานั่งเก็บกวาด
หนูจ่ายเงินให้ป้าก็ได้อะเวลาหนูไม่อยู่บ้านป้าก็ช่วยดูแล
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่เลี้ยงไม่เอาฉันไม่เลี้ยงเอาไปทิ้งเลยฉันไม่เลี้ยงไม่เอาไม่เอาเอาไปเลย ทะเล เป็นยังไง น่ารักจริงๆเลยนะเรา อ้าวหยกมาแล้วเหรอวันนี้ทะเลกินเยอะมากเลยนะ
ป้าคะ หนูมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
จ้ะ
ป้าคะ หนูต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ ค่าเช่านะคะ
งั้นต่อไปนี้ป้าจะไม่ห้ามหนูเปิดแอร์แล้วหนูจะเอาไส้กรอกพระบิดามากินในบ้านก็ได้ ป้าไม่ว่า แล้วยังป้ายังจะช่วยเลี้ยงเจ้าทะเลให้อีกด้วยป้าจะคืนเงินที่เอามาจากหนูคืนให้หมดเลยดีไหม
ป้าคะ ถ้าหนูมีเวลาว่างหนูจะกลับมาเยี่ยมป้ากับทะเลนะคะ หนูกลับก่อนนะคะป้า
ถ้าเจอกันครั้งหน้าก็คงต้องเป็นชาติหน้าแล้วล่ะ
ป้าคะ
บางคนไม่ใช่ญาติเรา แต่กลับผูกพันยิ่งกว่าคนที่เป็นสายเลือดเดียวกัน